วันนี้เรามาอยู่กับแปรงสีฟันไฟฟ้าสุดล้ำ UV Light Cold White จาก FutureLab ครับ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ลองใช้แปรงสีฟันไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้มันมีฟังก์ชันเด็ดๆ ล้ำๆ สมชื่อเขาแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เริ่มจากเอาตัวด้ามมาประกอบกันนะครับ หัวแปรงก็จะมีมาให้ 2 แบบ แล้วก็เป็นแบบปกติกับแบบนุ่มมาก ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้แบบนุ่มมากเพื่อมาทดสอบดูครับ เขามีฝาปิดมาให้แบบนี้ด้วยนะ เวลาเดินทางจะได้ไม่ทำให้หัวแปรงเสียหายนะครับ นอกจากจะป้องกันหัวแปรงแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแล้วก็ขจัดต้นตอของหินปูนได้ด้วยครับ
โอ้จะบอกว่ามันเป็นแปรงสีฟันที่เท่ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ คือมีความใหญ่จับถนัดมือ
และวิธีชาร์จของเขาก็ไม่ธรรมดาซะด้วย เป็นแบบไวเลสด้วยนะครับ แค่แปะไปแบบนี้ตัวแม่เหล็กของเขาก็จะดูดติดกันเลย แล้วก็ลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นแบบนี้คือแบบเท่จัดๆเลย สัมผัสหัวแปรงเขานะครับก็นุ่มสมชื่อเลยครับ มีความเรียงตัวกันแบบละเอียดยิบเลย การประกอบหัวแปรงก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่ดันที่หัวแปรงลงไปแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ส่วนตรงปุ่มกดที่ด้ามนะครับ ก็จะมีปุ่มไว้เปิดปิด เปลี่ยนโหมด แล้วก็ปรับระดับความแรงนะครับ มีโหมดสั่นเบาสั่นแรง แล้วก็สั่นเป็นแบบจังหวะนะครับ ส่วนความแรงแต่ละโหมดก็สามารถปรับได้อีกนะฮะจากปุ่มข้างล่างนี้ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะ 1 2 3 แบบนี้นะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ลองปรับดูนะครับ
น่าใช้มากๆเดี๋ยว เราก็ไปทดลองใช้กันเลยดีกว่านะครับ ไปแปรงฟันกัน ลืมไปมันเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้า โอ้ มันมีความสั่นที่แบบเราไม่ต้องทำอะไรเลย นะฮะเราไม่ต้องแบบถูไปถูมานะฮะ มันก็จั๊กจี้หน่อยๆนะฮะ โอเคก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับแปรงสีฟันตัวนี้นะครับมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่เพราะว่าไม่เคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้ามาก่อนอาจจะทำตัวไม่ถูกบ้างนะครับ นะฮะแล้วก็ รู้สึกว่าก็แปรงสะอาดอยู่นะ ปกติเราจะหุบปากใช่ไหมแล้วคราวนี้ฟันมันก็จะไปโดนกระทบมันก็จะรู้สึกจักจี้จักจี้หน่อยเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นแค่การจ่อเฉยๆแล้วก็ขยับมันช้าๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าเขามีความถี่ในการสั่นของเขานะครับบวกกับแสง UV light นะครับก็มีโหมด whitening ถึง3โหมดเลยทีเดียวนะครับเท่าที่ลองใช้ดูนะที่เอาไว้ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้ฟันของเราขาวด้วยนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องแบบใช้แรงแปรงเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าการใช้แรงแปรงอย่างเงี้ยบางทีมันก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้ก็สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการของทุกคนเลยนะครับว่าชอบแรงชอบเบายังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมถ่ายดูทีแรกนะครับว่าเขาจะให้หัวแปรงมา2แบบด้วยกันอันนี้คือแบบนุ่มนุ่มคือแบบนุ่มมากละเอียดแบบสุดอะ ละเอียดจนไม่สามารถมองแบบทะลุผ่านมาเห็นหน้าได้เลยเห็นไหมแต่ว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็นหัวแปรงที่มีความถี่น้อยกว่าอาจจะเป็นหัวที่คุ้นเคยนะครับเดี๋ยวจะต้องลองอีกทีนึงนะครับว่าชอบแบบไหนเนาะแต่อันนี้ผมลองเป็นตัวละเอียดนะใครที่เคยลองใช้นะครับก็ลองมาคอมเมนต์ดูข้างล่างได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมีความรู้สึกชอบรู้สึกจั๊กจี้อะไรเหมือนที่ผมใช้อยู่ไหมยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับไงสำหรับวันนี้การรีวิวแปรงสีฟันไฟฟ้าตัวนี้ก็เท่านี้ครับแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรแปลกๆน่าสนุกอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ